นะครับ เรามาเริ่มกันดีกว่า นี่คือทางเดียวที่ผมคิดว่าเราจะยกลูกโป่งน้ำยักษ์ขึ้น ดูนี่มันโคตรใหญ่นะครับ นี่คือลูกโป่งยักษ์ 72 นิ้วก็ประมาณเท่าไหร่เกือบ 2 เมตรนะครับ พอมันเต็มมาแล้ว ดูผมเอาแขนเข้าไปได้เลย สำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิป ผมเคยเอาตัวเข้าไปในลูกโป่งแบบนี้นะครับโคตรเท่แบบนี้ มาเดี๋ยวเรามาเติมน้ำจริงๆแล้ว ผมก็เอาลูกโป่งน้ำอยากหลายขนาดนะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบอันนี้มันดูเล็กนะ แต่จริง ๆ แล้ว อันนี้ก็ใหญ่เท่าหน้าอยู่แล้ว เราจะเริ่มกับอันเล็ก แล้วก็โยนไป แล้วก็ขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆวางในถังดีกว่าไม่ให้มันโดนพื้น เพราะโอกาสที่มันจะแตกมันสูง เรายังไม่ได้คิดเลยว่าเราจะ แน่โอเค พร้อมแล้ว
มันจะถึงไหมเนี่ยข้างบนเนี่ย
30 ชั้นนะครับ
A few moments later.
เรามาถึงชั้นที่ 4 แล้วนะครับ ก็เราจะเริ่มกับ ลูกโป่งยักษ์ แครกพอปิดเลย มาเรามาทดสอบมันจะแตกจากมุมนี้หรือเปล่า พร้อมไหมครับ Here we go 1 2 3 3 ไม่แตกนะเว้ย สี่ชั้นมันไม่แตก
มันขึ้นไปอีก
โอ้ยโอ้ยแต่ว่ามันไม่รู้ มันไม่รู้เห็นไหมน้ำออกน้ำออก ชั้นสี่มันรอด แต่ว่ามันมีรูเล็กๆ น้อยๆน้ำเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวเราขึ้นไปถึงชั้นเท่าไหร่สัก ตอนนี้ชั้นสี่ขึ้นไปชั้นสัก10ไหมชั้น10ไหม Let's go
เลยเหรอ
ใช่ ใช่ ชั้นนี้แหละ ชั้น 12เพียว ชั้น 12 เราควรจะเอาน้ำเงินหรือม่วงชมพู
เอาสีชมพู
ชมพูละกัน
มากกว่า
โอเค
พี่สกัดเอาพี่สกัด เอาพี่สกัดพี่สกัด
โอเค
โอเค here we go นี่ยังไงโยนไหมแค่หนึ่ง
เย้ เดี๋ยวสอง
สอง สาม โอ้
ว้าว อืม
แตกทีเดียวเลย <laughs> ไม่รอดเลย
สูงไป
โดดแตกเลย แต่ว่านี่ยังเป็นลูกโป่งยักษ์เล็กตอนที่มันเป็นอันใหญ่ว่ามันจะรอดไหม ดู
โหมันแบบมันปุ้มแบบสุดยอดมากคือแบบมันแตกแบบกระจายโคตรสวยแล้วยิ่งถ้าเกิดเป็นลูกโป่งยักษ์นะแล้วอยู่ชั้นสูงๆอ่ะมันจะแบบผมว่ามันจะแบบเต็มเฟรมเลยอ่ะแบบสุดยอดมากสวยมาก
เราพักตอนนี้ที่ชั้น 15 นะครับ เราเดินนิดนึงก็ได้ ให้เห็น สวยดี ผมว่านะ ตรงนี้น่าจะเป็นลิฟต์แน่นอน ตรงนี้ก็เป็นลิฟต์เลย
ใช่
คุณดูมันว่าเขาเริ่มสร้างสำหรับลิฟต์ ใช่ ไปต่อไปต่อ เฮ้ย สวย สวยดี ชั้น 17 แล้วนะครับ 17 หรือ 18 เริ่มดู
7ดิ
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยว อย่าให้กล้องมือนะเพียว
นี่ถ้าไม่มีอันนี้
ถ้าไม่มีอันนี้เราไม่ถ่ายโคตรน่ากลัวไม่มีอันนี้ ลูกโป่งยักษ์เล็กอันสุดท้ายน้ำเงินอันสุดท้ายเพราะหลังจากนี้เราเหลืออันใหญ่อย่างเดียวพร้อม
นี่ก็
คุณพร้อมหรือยังพร้อม หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
เชี่ย
สอง
สองสาม
สาม โอ้มันกระเด็นสูงด้วย
แตก
โอ้มันกระเด็นสูงด้วยเมื่อกี้เห็นไอ้พลาสติกของลูกโป่งไหมมันแตกมันก็ลอยขึ้น <laughs> เนี่ยนี่ที่ผมตกใจนะ เมื่อกี้ผมโยนนะ ตอนนี้ลมมันก็แรงนะ ผมนึกว่ามันอาจจะไปทางขวาหรือซ้ายแต่นี่มันตรงๆอย่างเดียว
อย่างเดียวเลย
ป่ะเราเรืออันสุดท้ายนะครับ หนึ่งสองสามโอเค
ฮัลโหลแม่ครับ เดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกอ่ะ แม่จะให้ฝากกุญแจไว้ที่ไหนดี รีวิวหิน
เอวมองข้างนอก ดูอะไรเบียว
ชมวิว
ชมวิว
รหัส71 ค่ะ
สวยจริง
คุณกินอะไรคะ
ตอนนี้กำลังฟัง นี่มันไม่ได้นับเลขแล้ว เราสูงขนาดนั้น เฮ้ย เฮ้ยฟังก่อน นี่บอกว่า 24 ถึงชั้น 24 แล้วนะครับ ถึงแล้วนะเว้ย เราต้องคุยทางโทรศัพท์เพราะว่าเราสูงจนตะโกนไม่ได้แล้ว <laughs> บอย อย่าวางสาย โอเค เราพร้อม โอเค เราจะยกยังไง โอเค เราจะยกยังไงวะเดี๋ยวผมแค่ถือไหมถือได้ไหม อุ้มบ้าอะไร อุ้มไม่ได้ เราต้องยกขึ้น เราต้องเททิ้งอย่างเดียว ผมว่านะผมอุ้มไม่ได้ มันจะต้องแค่วางบน อันนี้เรียกว่าอะไร
กำแพง
เราจะต้องวางบนผนังแล้วก็เททิ้ง อันนี้ผมอุ้มไม่ได้
ใหญ่มาก
มันใหญ่เกินไปมาโอเคพร้อม หนึ่ง สอง สาม ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว สาม ไปแล้ว เสียงโคตรดัง โคตรดังมันฟังเหมือนปืนเมื่อกี้เป้า คุ้มไหมที่เราเดินขึ้น ผมว่าคุ้มนะครับ